วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ความสามารถที่สำคัญของการเป็นหัวหน้างานนั้น คือการสอนงานที่ดี คือการมอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการติดตามงานที่ได้ทั้งผลงานและได้ทั้งใจคนครับ แน่นอนครับ ผลงานและความสำเร็จของเรานั้นมาจากลูกน้องทำงานให้เราเป็นส่วนใหญ่ เพราะหน้าที่ของหัวหน้างานอย่างเรา คือการบริหารจัดการให้ได้ผลลัพธ์ตามที่องค์กรต้องการ สวัสดีครับ ผมยศศักดิ์มงคลปัญญาเลิศ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผู้นำและที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการ วันนี้ขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ On the Job Training and Delegation หรือหลักสูตรสุดยอดเทคนิคการสอนงาน การมอบหมายงาน และการติดตามงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในหลักสูตรนี้จะพาทุกท่านไปร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภาวะการเป็นผู้นำ หลักการสอนงาน การเขียนแผนการสอนงานแบบ step by step การมอบหมายงานที่ดีเป็นอย่างไร และการติดตามงานอย่างมีประสิทธิภาพนั้นจะต้องทำอย่างไรคำตอบทั้งหมดอยู่ในหลักสูตรนี้ครับ และพบกันในคอร์สออนไลน์ On the Job Training and Delegation สุดยอดเทคนิคการสอนงาน มอบหมายงาน และติดตามงานครับ สวัสดีครับ